ที่เพชรบุรีที่โรงงานแคลคอมนี้เองส่งผลไปถึงที่สกลนครเลยฮะที่สกลนครเนี่ยวันนี้ผู้ว่าต้องนั่งหัวโต๊ะร่วมประชุมหาเรื่องหาแนวทางด่วนฮะ สืบเนื่องจากมีการส่งกลุ่มนักศึกษา 199 คนไปฝึกงานที่แคลคอมมาจากสกลนคร คุณผู้ชมฮะ 199 คนนะฮะ
เยอะมากนะคะแล้วส่งไปไกลเนาะ
นักศึกษาฝึกงานอะ ใช่ฮะส่งไปถึงเพชรบุรีแต่เขามาจากหลากหลายเทคโนนะฮะคือแต่ละสถาบันก็ส่งไปยอดรวมทั้งหมด
ค่ะ
199 คน สถานการณ์ล่าสุดคือตอนนี้มี 11 คนเดินทางกลับมาแล้วที่อำเภอวานรนิวาสอยู่ในความดูแลของสปก.อำเภอวานรนิวาสเป็นที่เรียบร้อย และส่วนหนึ่งสมัครใจกักตัวอยู่ที่เพชรบุรีอีก 33 คน ปรากฏมีนักศึกษาหนีกลับมา 2 คนแล้วตรวจพบเชื้อด้วยฮะ ตอนนี้กำลังเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นักข่าวได้ไปคุยกับแม่ของนักศึกษาคนหนึ่งที่ฝึกงานอยู่ที่แคลคอม บอกว่าตอนจริงๆเนี่ยไปตามกำหนดการคือจะต้องฝึก 6 เดือนจบกรกฎาคมแต่ตอนนี้เป็นไปได้ไหมอยากให้ลูกสาวกลับบ้าน
ต้องรอฟังผลลูกซะก่อน กับผลลูกออกมาผลตรวจออกมาเป็นยังไงก็ สิถามลูกอีกเพราะว่าถ้าคนส่งมาให้เบิ่งน่ะก็คันเฮาคันลูกเป็นแล้ว เฮาอยากเอาลูก
คือคุณแม่ก็บอกว่าถ้าลูกผลออกมาว่าไม่ติดกลับได้ไหมคือไปอยู่ตรงนั้นมันกังวลไปหมดเลยไปอยู่รวมกับคนติดเชื้อหรือเปล่าหรืออย่างไรแต่ลูกสาวของเธอเนี่ยผลการตรวจยังไม่ออกนะฮะว่าติดหรือไม่ติด
ค่ะ
ล่าสุดมาตรการของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคอนสวรรค์คุณศักดาธงชัย ออกมาบอกว่า ห้ามกลับครับคุณผู้ชม
นี่ไง
ห้ามกลับ
คือลูกคุณแม่ผลยังไม่ออก ก็เลยยังห้ามกลับ
ใช่ฮะทีนี้มาตรการเนี่ยห้ามกลับแต่ถ้าจะกลับเนี่ยต้องยืนยันผลจนแน่ชัดก่อนว่าผลเป็นลบ
ค่ะ
ถึงจะกลับ ทีนี้จะยืนยันผลให้แน่ชัดยังไงอันนี้ต้องเป็นมาตรการที่จะต้องคุยกันต่อไปและหลังจากผลเป็นลบแล้วต้องยื่นเรื่องให้สสจ.จังหวัดออกใบอนุญาตถึงจะกลับได้แต่ถ้ายังฝึกงานอยู่ก็ต้องเข้าสู่ระบบมาตรการซึ่งทางโรงงานเขามีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ320 บาทก็จะมีรายได้ตรงนั้นด้วย อ้าวก็เป็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมสกลนครนี่หนาวๆร้อนๆเลยนะ199 คน
ค่ะมันก็เป็นเรื่องความเป็นห่วงของคนทางบ้านกับเรื่องมาตรการทางสาธารณสุข